ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ channel ของทางฝั่งเมืองทองนะครับ วันนี้เข้าสู่การฝึกซ้อมวันที่ 3 ของ 3 แข้งกิเลนผยองของพวกเรานะครับ ทั้งน้องเตอร์ น้องเท่ น้องบุ๊กกับการมาฝึกซ้อมที่UrawaRedDiamonds นะครับวันนี้บรรยากาศดีนะ คือตั้งแต่ที่มาเนี่ยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยอากาศ 34 องศาแบบแดดร้อนมาก แต่วันนี้ 20 องศาถือว่าอากาศดีน้องๆก็โหได้ซ้อมแบบฉบับฟุตบอลญี่ปุ่นและที่สำคัญวันนี้อุระวะเนี่ยเขาซ้อมเข้มเขาซ้อมขึ้นแท็กติก เพราะเดี๋ยวจะต้องไปเยือนอาวิป้าในสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายฝึกซ้อมแทบไม่ได้ดูเลยนะครับ แต่ก็มีการได้สัมภาษณ์กับน้องๆทั้ง 3 คนว่าเป็นยังไงบ้าง พอได้ลงทีมฝึกซ้อมกับพวกเขา เพราะวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปดู แล้วก็แทบจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะจริงๆ เพราะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะแข่งแล้วและเจลีกเขาค่อนข้างเข้มเรื่องนี้นะครับ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง น้องๆ 3 คน happy แค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับ
เจ็บคอเลย
อ่ะวันนี้ก็อีกวันหนึ่งเป็นไงบ้าง ซ้อม
วันนี้ไม่ค่อยหนักครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาเดินทางไปแข่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขึ้นเกมแล้วก็ set piece
แต่วันนี้อากาศดีนะเว้ยตั้งแต่เรามาเนี่ย
ดีมาก
โอ้โหพี่
30 องศายังว่าอยู่ไทยแต่วันนี้20 องศา
เมื่อวานแดดแบบโอ้โหคนละแบบคนอย่างนี้คนละแบบเลยอะ
ถ้าบรรยากาศอย่างเงี้ยที่ไทยก็ซ้อมได้อะเช้าเย็นอะจริงใช่
ซ้อมเช้าเย็นได้นะ
จริงเหรอ
สบายเลย
บุ๊กไหวป่ะซ้อมเช้าเย็น
ซ้อมมาใครเนี่ย ซ้อมมาใครเนี่ย
ไหวครับ
นะไหวนะ
เอาซ้อมคนเดียวดีกว่า
ไหวครับ
ไอ้ก็อยู่ทีมเดียวกันไง
แต่พอเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นยัง 3-4 วันละ
ดีพี่ดีวันเนี้ยผมว่าสำหรับวันเนี้ยดีสุดแล้วนะที่แบบวันสองวันที่ผ่านมาด้วยอาจจะแบบคุ้นชินหลายๆอย่างครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ไอ้เท่อะเป็นไงบ้าง
มันผ่อนคลายมากขึ้นเลย
เหมือนกันครับนักเตะก็เริ่ม enjoy มากขึ้นเริ่มเล่นหลายๆคนแล้วเริ่มเราก็เข้าหากับเขาง่ายขึ้นครับก็เล่นลงเล่นลิงอะไรก็สนุกสนุกมากครับวันนี้สนุกมาก
มีเพื่อนยังบุ๊กมีเพื่อนใหม่ยัง
ยังเลยครับ
ยังไม่มีอ่ะ
ยัง
อย่าคุยเพื่อนไม่ได้คุยพี่มึงอะ
อะไร
นี่ อยู่นี่เขาไม่เรียกเวเทพนะเขาเรียกโฟมิโน่
เรียกผมบ๊อบบี้เฟอร์มิโน
ทำไมเขาถึงเรียกอย่างนี้
น่าจะเหมือนน่าจะคล้าย
เอ้ยแต่ทรงเตอร์เหมือนมากนะ
ผมสีผมก็เหมือนไงช่วงนี้เขาใส่รองเท้ารุ่นเดียวกันอีก
เหมือนโฟมิโน่ รุ่นเดียวกับเด็ก
จะเปลี่ยนแล้วไหมอ่ะ
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนยี่ห้อ
เปลี่ยนทีแล้ว
โฟมิโน่ย้ายทีมแต่ก็ถือว่าตามลำดับคิดว่าพอมาถึงตรงเนี้ย
หยอกหยอกหยอก
3-4 วันที่ผ่านมาได้อะไรไปบ้าง
โอ้
เยอะนะพี่ผมว่า
เยอะใช่ไหม
ขนาดแบบไม่ได้ซ้อมเยอะนะ
อ่า
แล้วแต่ว่าเราแบบได้มารู้ว่าการแบบว่าเหมือนแบบมาถึงสนามเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงเขาดำเนินชีวิตยังไงเขา
อ่า อ่า
เวลาแบบอยู่ในที่ที่แบบว่าเขาต้องเตรียมความพร้อมก่อนเพราะเขาต้องมาก่อนชั่วโมงหนึ่ง
อ่า อ่า
ถ้านักบอลจะเป๊ะ
ปกติอะอย่างพวกเรานะที่ไทยมาซ้อมปุ๊บก็คือเหมือนอาบน้ำอาบอะไรมาแล้วแต่พวกเขาคือมาอาบก่อนซ้อมทุกคนนะ
อ่า ก่อนซ้อม
แช่น้ำร้อนแช่น้ำเย็นก่อนแล้วก็แบบพอถึงเวลาประชุมปุ๊บเขาก็แบบตั้งใจแล้วแล้วก็พอถึงเวลาซ้อมก็พร้อม
อ่า speed ฟุตบอลเป็นไงเท่
โอ้โห
ที่นี่
สุดยอดครับก็สมกับเป็นเบอร์หนึ่งเอเชีย
นะ
มันก็
ประตู
ใช่อันนั้น keeper
อ๋อ
อันนี้คือแบบหมายถึงศักยภาพของนักเตะ
keeper อ่า
ทำให้เราได้ active จริงๆครับก็ต้อง เอาตรงนี้ไปเป็นข้อปรับปรุงของเราเพราะว่าเผื่อเรากลับไปทีมงั้นเราก็จะแบบบอกเพื่อนๆได้อะไรได้ว่าเฮ้ยมันควรแบบจะเพิ่ม speed บอลให้มากขึ้นเพราะยิ่งเราช่วยกันเคลื่อนยิ่งเราช่วยกันเล่นมันก็ยิ่งสนุก
ใช่ใช่ดูจากฝึกซ้อมบุ๊กอะ
ใช่ใช่ครับ ใช่
ครับผม
เป็นไง ได้อะไรบ้างแล้ว3-4 วันที่ผ่านมา
ก็ได้เยอะเลยครับพี่
ไปลูกหนึ่ง
ได้แล้ววะได้เยอะเลย
ใช้ชีวิต ประจำวันอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เขาถามในสนามข้าง
แล้ว
ไม่
นอก
สนาม
ก็แบบ
ปกติเรามาตอนเช้าเราไม่ค่อยอาบเราไม่ได้อาบน้ำที่นี่นะวันนี้เราผมไงพวกผมก็เลยวันนี้อาบน้ำที่นี่ทำ
ใช่ใช่ วันนี้อาบน้ำ ใช่ครับ
อ๋อมาที่นี่แล้วเหรอ
เหมือนเขา เราทำเหมือนเขาไง
ลองทำก็จะทำแบบเขานะ
เห็นเขาทำแบบอ่างเหมือนทุกคนเราก็เลยเข้าไปอาบ
เมื่อวานนี่ไงสอนน้องไปแล้วผมกับพี่เตอร์แก้ผ้าอาบน้ำนี่ก็ใส่สเตย์คนเดียวเลย
แล้ว บุ๊กแก้ป่ะ
ไม่
อยู่ญี่ปุ่น
แก้
แก้
แล้วเขาแก้กันหมด
แก้วันนี้พี่
แก้วันนี้
เลย
ใช่ที่นี่ต้องแก้หมดเลย
แล้วว่าผมก็เลยบอกน้องเดี๋ยววันนี้เขาก็แซวหรอกวันนี้เขาจะถอดไง
อ๋อ
เราทำตามเขาไง
เดี๋ยวพี่เตอร์พาไปแช่ที่อื่น
แต่ตอนนี้เนี่ยเตะอุระวะนี่ก็เข้ามาพูดคุยกันเยอะนะเห็น
เดี๋ยว
ใช่ครับโอ้
มีทักไอทีเท่อะไร
คน
คุยกับเตอร์
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีอะไรนะ
มีใครบ้าง
ใครนะชื่ออะไรนะอีวานามิ
ไออ วานามิ
กองหลัง
อันนี้อ่ะใช่ครับ
กองหลังแล้วก็ไอกองกลาง
ใครอีก
อะไรนะชื่ออะไรนะ
เคนนิวาโอ
อ่า
เบอร์19
ใช่
เออแต่วันนี้เขาไม่มาปะ
ใช่ไหม
มาเขาเล่นลิงวงเราไงวงแรกไงเบอร์19ไง
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
ไม่ ซ้อมทีมเดียวกันหมดนะ
ทีมเดียวกันเบอร์19 ไม่เหรอ
อ๋อกัปตันอะพี่
19
กัปตันปะ
ไม่อีวาโอดิ
อิวาโอ
อีวาโอเบอร์อะไร
เบอร์19อ่ะ
มาเบอร์19
มาเอ้ยอีโต
มาใช่ไหม
มา
อีโต
อีโตไม่อีโตเบอร์3 มาใช่แล้วก็
อิโตะอ๋อ อิโตะเบอร์ 3 มาหมด
เล่นลิงยินเล่นลิง
พี่ไอ้นี่ไอ
อีโตมา
ใช่ยินเล่น
ใคร
ชินโซ
ลิงกับผม
ชินโซโคโรกิน่ารักไหมชินโซ
เออโคน่ารักก็เล่นลิงโคน่ารักเลย
น่ารักนะเก่ง
เหมือนสิทธิพันธ์ชุ่มช่วยเลย
แล้วต่างชาติเป็นไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าลักษณะอะไรอย่างงี้
ทรงเออ
แล้วแก๊งต่างชาติอุรเป็นไงเพราะต่างชาติที่นี่มันคือต่างชาติที่ค่าเหนื่อยระดับ
ทรง
top แล้วนะเป็นรองแค่พวกโกเบเท่านั้นเป็นรองแค่อิเนต้าแล้วเนี่ยลินเซ่นโมเบิร์กเอง
ต่างชาติใช่ใช่พวกโมเบิร์กพวกอะไรอย่างเงี้ยเก่ง
เรนเซ่เขา เก่งและชิลด้วย
ใช่
แล้วก็โมเบิร์กก็ทักษะดี
ชิลใช่ใช่เขา
ในเหมือนแมตช์นี้ก็ใช้ญี่ปุ่นล้วนเนี่ยครับ
เล่นท่าเยอะ
อ๋อนะเดี๋ยวรอดูอาฝากแฟนเมืองทองหน่อย
ฝากติดตามครับเดี๋ยวอีก2 วันพวกเราก็กลับแล้ว
ไม่ใช่สองวันลงทีม
ยัง
อ๋อลงทีม
ลงทีมลงทีม
สองวันลงทีม
ครับฝากติดตามด้วยครับ
เต้อะ
ก็เหมือนกันครับก็ฝากติดตามครับก็ ติดตามได้ทางเพจ ก็มีใช่ครับ
เมืองทองเมืองทอง
ไอไม่ค่อยมีไอเดียไม่มีสาระด้วยก็ดูไปเขาก็เป็นกำลังใจไปก็
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
คลายคลาย
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
เอาในเพจเหรอ
บุ๊กอะ
เอฮานไปแล้วพี่ ครับผมก็ฝากแฟนบอลครับเมืองทองแล้วแฟนบอลชาวไทยครับก็
พูดแล้ว
ติดตามพวกเราได้ครับ
ตามเดี๋ยวเร็วนี้เดี๋ยวเรา
ปิ๊กหน่อยปิ๊กหน่อยปิ๊กเชียงรายหน่อยคน
เดี๋ยว
ปิ๊กยังไง
เชียงรายไม่เหรอคนเชียงรายหน่อย
เผื่อคนเชียงรายแบบ คนที่บอกอะไรนะที่บอกแล้ว
เอา หน่อยเอาหน่อย
สวัสดีเจ้า
อ่ะ
ดอยช้างนะดอยช้างนะดอยช้างเขาบอกอยู่ดอยช้าง
โอ้หน่อยโอ้หน่อย นะ ว่าอยู่ท่าช้างคาเฟ่
อะไรนะ
อยู่ท่าช้างคาเฟ่ไม่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่เคยไป
อ๋อโอ้หน่อยโอ้หน่อยเอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นิดเดียว เร็วนิดเดียว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยภาษาญี่ปุ่นนะคนละคำมาก่อนไป
ไอเท่มีคำเดียวอ่ะอาริกาโตะอ่ะ
เทได้เลย
อาริกาโต คนนี้ชิวะ
ทั้งวันอ่ะ
See you morning
ตอนเช้าเลยนะตอนเช้า
โอไฮโอ
See you morning
เอ้าโอฮักโอ
เอาหน่อยเอาหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
เอาท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งพี่
เออเวลาวันดีเช้าอ่ะวันดีตอนเช้าอ่ะวันดีตอนเช้าอ่ะโอ้ยโอ้ย
โอฮะโอเหรอ โอโย โอโยโอฮะโอ
อันนี้ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นแล้วเพลงละโอเคขอบคุณน้องๆ3
เอ้ยมาแล้ว
คนเดี๋ยวไปพักผ่อน
เอา ขอบคุณครับ
ครับผมครับ